ໄກ່ໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນເລີຍ ໄກ່ປ່າ ໄກ່ຢູ່ນາ ໄກ່ຢູ່ນາ. ນີ້ແມ່ນໄກ່ປ່າ ນີ້ຄືໄກ່ປ່ານີ້ ຕາມັນກໍຂາວໆ. ຄືສຸກແລ້ວໂຕນີ້. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ກະຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າທຸກຄົນເລີຍ ມານາອີກຄືເກົ່າ. ມາຫາເຮັດວຽກຢູ່ນາແຫຼະ ຫາຢູ່ຫາກິນແດ່ຕາມທຳມະຊາດ. ຊ່ວງນີ້ກະອາກາດກະຮ້ອນໆ ທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາມາກົ້ນມັນນີ້ມື້ນີ້ກະ ມາກັບສາວເພັນແດ່ ເມ ແລ້ວກະຍາຍອີກມານຳມື້ນີ້. ຕູບຂອນໄມ້ ປ້າ ຕູຕະວານນີ້ ໄໝ້ເມື່ອຄືນ ໝົດຄືນເລີຍ ໄມ້ເປັນໂກນທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນໄປຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໄວໆ ເພັນ ໄວໆ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຫາຈັບໄກ່ທຸກຄົນເອີຍ. ເຮັດໄກ່ມາກະຈັບ. ມື້ນີ້ຊິຕົ້ມໄກ່ ຫຼືວ່າລາບໄກ່ມື້ນີ້ນະ. ຂຶ້ນມາບໍ່ມີຫຍັງກິນ ໄປເບິ່ງໄກ່ກ່ອນ. ໄກ່ກະຫຼັກໆ ໄກ່ຢູ່ນາ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຮົາເຄາະຈັກເທື່ອ ໄກ່ນະ. ໄກ່ໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນເລີຍ ໄກ່ປ່າ ໄກ່ຢູ່ນາ ໄກ່ຢູ່ນາ. ນີ້ແມ່ນໄກ່ປ່າ ນີ້ຄືໄກ່ປ່ານີ້ ຕາມັນກໍຂາວໆ ໂຄຫາງມັນກໍຂາວ. ນີ້ນະໄກ່ປ່າ. ປ່າ ມື້ນີ້ລາບໄກ່ໃສ່ມະເກາະ. ປຸກມາກັນທຸກຄົນເລີຍ ຢູ່ກະເດີດໜ້າເຮົານີ້ເລີຍ. ດັງໄຟຕົ້ມໄກ່ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ລາບເອົາບໍ່ມື້ນີ້ບໍ່? ລາບໃສ່ມະເກາະເນາະ.
อาหารมึง ลาบไก่ค่ะชีพ อ้าวกินไหม
รถเดือด
อืม
ถ้าก็ต้องพงเดินไหนด้านนั้น
อืม
กูอ้อมมาจะไหนแยกอยู่ที่
พวกเองกรอ
ยิงมีวำแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้ได้
มันหอนเลิกจับได้เปล่า
มันก็เง่งนั่นล่ะ
ยิงยามันแล้วมันมีวำ กินของหวานอบเมน
เดี๋ยวรีบไปซื้อ
ลูกคนแล้วมาจีทุกคนเลย ปลาตัวใหญ่เติบไกลกัน
มันมีที่ ครับ
อีน้อยอีน้อย
กูหุ่นสิหน่อยก็ปัด
ของต้ม
ลูกมันต้มเอา ลาบแต่ซีนมันเอา
ชื่อมาให้ห้องเลย
แล้วถ้าชีนมันทุกคนเลยลาบ มานี่ ลาบกินกับผักกระเดา
มาซอยซอย มาซอย
ดูมันต้มต้มเส้นบุแดง
เอาไปกินเลย
มึงก็เอาของเอง
ได้
เกิดพโง่พก็เซอร์โลด เซินพ่อ
ก็บ้านเห็นแกงเอาอ้อสิเอ็นข้อมันสองอันอันนี้ คิดเด็ดเพื่อสิ จะก็กูให้กินได้เนี่ยใช่มันหูมันปิ้งผมเยินกิน น้อยก็เขาวิ่งนี่หูอ่ะมันยืนมันยืนมันยืน
มาขลังมันก็ตัวใหญ่
ดึงเอาเม็ด
มาขลังมันก็ใหญ่
เอ็นน้ำเอ็นไม่กินใช้เอ็นไม่กินน้ำใครเอ็นไม่กิน เออ
มีเรากล็อกก็สิหลักๆมัน กระดูกมันผักต้มทุกคนเลย อีน้อยใช่ไหม ต้มสมุนแดง ได้สมุนไพรเสิร์ฟคักโอ้
นี่ขึ้น
ยัง
นี่ขึ้น
ซอยเอาทุกคนเลย
อยู่บนคลิป
ซอยแล้วก็โล โคเอา ทางนั้นกระดูกมันทุกคนเลยโหกระปีมันท่าปิงท่าบี โทนัดต้ม กระดูกมันตัวนี้เราจะซอยเห็ดลาบ
โอ้โหอีละ
ผู้หม้อต้มกะ
เนี่ย
ตัวนี้ซอยแล้วทุกคนเลยจะหน่อยไปโคเสื้อเกลือจะไปโนโคตัวนี้ แม่นพุทธละเพ่น เสื้อด้วย
ใช่ไหมใช่
เอากระดูกมันนี่เสื้อ
เขาเห็นว่าอีนายนี่จะไม่มาอยู่แล้วเฮ็ดกินอันนั้น
แล้วบดแดกมาเสื้อปะนี่ มาปรุงตัวนี้เสื้อเกลือเสื้อเป็งโน่บาดนี่ โคเลย กระเทียมมีเสื้อบ่
บ่ได้
จะนำไปซอยผัก
เพื่อขาดซื้อกระเทียม
ซอยผักทา ต้มสุกเลยโคนี่เลย ต้มอยู่จะเป็นแบบมะแดง
พ่อแล้วมันเกิดเนาะ ซื้อหลายก็เข้มหลายเด้
เชื่อมาชงเลย
ชื่อหมดโลด
มันสิส้มโพดบ่
บ่ สมมือคัก
อืมไข่ ฮักบ่
หม้อต้มสุกบาดนี้ ขางโมโคนี่ขึ้นมา
เอามา มากิน ไผมากิน
นี่ขางตัวนี้ต่อบาดนี้ บ้าตัว
โคต่อ
โคตัวนี้ชุกคันมาเกาะ
อันเอามานะบู เอ้ย
ตำแจ่วเสื้อลาบไก่ หลังจากที่เราตำมาคิดแล้วก็เรามาซอยผักพี่น้องเอ้ย
นี่สุกเลยทุกคนเลยปลาให้มันเย็นจังหน่อยก็ให้บีมาเกาะเซอร์ มาปรุงเครื่องมาเลย ตัวนั้นค้างต้มคือดีต้มอย่ามันบีสุก ตัวนี้ปลาให้มันเย็นก็จะหน่อย ปลาลาบไปตอดเลยตรงนี้เลย แต่โคเอา
โอ้มันเด่นก็มีเส้นเด่น
เรียบร้อยมือพัก มาซื้อมาเกาะบานนี้ เย็นแล้วทุกคนเลยปรุงเครื่องมัน ลาบไก่ใส่มะกอกโอ้สุดยอดเลย เอาเพชรเสิร์ฟอ่ะนี่
มันสีกัน
เผ็ดเผ็ดโลด แซ่บ
แหกแหกแหกสีทองเป้านั่น
ค่อยว่าจะชุบ
ชุบมันยังแดงอยู่นะ
กินแม่กินก่อน
มันไม่ได้เลย เขากินมันไม่กิน
ข้าวโคบ่มี โป้ลาบไก่คักเลยมันนี่
เอาหิวข้าว
เดินองมันนี่กินกับชงค่ำ
พอก่อน
แล้วเพิ่นไปซื้ออันมกไก่นะมาเฮ้อ คือแม่นมาคาอันนี้มันนะ
แซ่บขนาดเลย
เขาเห็นมกนั้นอันละ5,000เนาะ
ฮะ
ยอดว่าแช่
ปลาตัวนี้ก็ คือชุกเลยตัวนี้
เยอะอยู่เยอะกินไก่กิน
หลังอันนี้เพิ่นโทษดูนะ
ผักกระเดาลุ่นไผ่เลยทุกคนเลย แบบนี้ละคัก ตากลาบไก่ตั้งนะ นี่เรียบร้อย ลาบ ผักกระเดาลุ่นไผ่ ปรุงมาปรุงมาต้มนะโบหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ทุกคนเลย พี่โหท่าบีบอนี่
อืม
สุก
ซิมแล้วบะจางนึกเข้มนี่
สิแม่
เพิ่มหลับตาอยู่ประพิน
มากินข้าวเที่ยงเดียวมานี่ ตัวเสียบทุกคนเลย
กิน คือว่าเป็น
ไม่สู
เนี่ยคือกะ
เฮ้ยพี่น้องจับมัน
เก็บมาเจอมากินมาเจอก่อน
ถึงนู้น
รส ตับไก่พี่น้อง
จำแจ้วบ่ได้ตัดเม่นก็ไม่ได้หลาย
เจ้าไปตำเฮาตำ
มันถือว่ากินตับหน้าล่า มันจะได้เรื่อยเหรอ
ไปเดินเขาเทงมันเด้อพี่น้อง
กินข้าวกับตาแดด
นี่ดิ
<coughs> สดต้มก่อน ปลาตัวฮ้อนดิ
จางมาเนี่ยเลย จาง
จาง
อย่างนะนะ อย่างก็กินได้ เครื่องก็กินได้ครับแล้ว เออ
คือเป็นหนูก็เชื่อหลาย มันยังคือ
ลาบไก่พี่น้องเอ้ยเหนื่อยตกเลย
ในนี้รีวิวเข้าไปไปที่ อ้าว ไปชุบไปกินมันว่าอันนี้
ซื้อมากลังมันนะเฮ้ย
ไปเพื่อนกินนะ
กินเมื่อไร
นะนายลี่กินมาตับมานะ
เฮากินอันนึง กินอันนึงอย่างอันนึงไง
อืม เอาไปพูดไป กินคือ
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วมื้อนี้มาหน้ามาหาเฮ็ดเวะอยู่สวนมันเนาะนี่แหละ
ยังอยู่ มองยังอยู่
มากับบ่มีหยังกินก็มีแต่ เอาไก่ แล้วก็ลาบไก่แล้วก็ต้มแหน่มื้อนี้ต้มซีหมูแดงป้าตัวถือว่าสุดยอดเลย ลาบก็ลาบซื้อมาเกาะกินกับผักกระเดาทุกคนเลย
หัวหัวอยู่นะ
สุดยอดอี
กินคือไม่เยอะ
ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม
แค่กินเลย กับ เจ้า ชมพู